เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฟุตบอลต่างประเทศกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นเซซาเร ปาลดินีกุนซือของบาเลนเซียยื่นจดหมายลาออกจากตำแหน่งกุนซือบาเลนเซียแล้วนะครับ โดยที่เซซาเร ปาลดินีนะครับอดีตกุนซือทีมชาติอิตาลีตัดสินใจขอลาออกจากการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมค้างคาวบาเลนเซียทีมดังในลาลีกาสเปนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโดยเจ้าตัวที่เพิ่งคุมทีมได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นสำหรับสถานการณ์ล่าสุดของบาเลนเซียบนตารางคะแนนมี 12 คะแนนจาก 15 นัดอยู่อันดับ 17 ของตารางนะครับโดยมีแต้มเท่ากับทีมโซนตกชั้นที่ 10ที่เท่ากันกับสปอร์ติ้งกิกอนนะครับอยู่อันดับ 18 ซึ่งซีซั่นนี้บาเลนเซียเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการมีปาโก อาเยสเตรานเป็นกุนซือก่อนจะถูกไล่ออกนะครับหลังจากทีมนั้นพ่ายแพ้ต่อเลกาเนสตกรอบ 32 ทีมสุดท้ายในโกปาเดลเรย์ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาจากนั้นมีการแต่งตั้งซาวาดอร์ กอนซาเลสเป็นกุนซือชั่วคราวนะครับโดยที่คุมทีมลงเล่น 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 ก่อนที่จะปรับมาเป็นปาดินี่นะครับมาเป็นกุนซือคนที่ 3 ในฤดูกาลนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผลงานยังคงย่ำแย่ต่อเนื่องส่งผลให้ปาดินี่นั้นตัดสินใจลาออกจากทีมนะครับผลงานแย่จริงๆนะครับ 6 นัดหลังสุดนี่แพ้ไปถึง 4 แล้วก็เสมอไป 2 นัดนะครับหลายคนเองก็ตั้งคำถามไปยังประธานสโมสรของบาเลนเซียคือปีเตอร์ลิมตั้งแต่เข้ามาเทคโอเวอร์เมื่อปีที่แล้วผลงานไม่ดีเลยนะครับแม้ว่าจะมีการลงทุนไปมากมายมีการเปลี่ยนกุนซือมาแล้ว 3-4 คนแต่ผลงานยังคงย่ำแย่ทั้งที่เป็นทีมใหญ่ของลาลีกาสเปนนะครับ